สวัสดีครับท่านผู้ชมเรายังอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกแล้วนะครับแม่กาญจนบุรีนี้นะครับผมมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียวนะครับเรากำลังจะเดินทางกลับพอดีได้ข่าวว่านะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวานะครับก็จะมีงานฉลองสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควกันครับก็เลยต้องแวะมาดูสักหน่อยนะครับเผอิญว่าวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด พอดีเป็นวันแรกในการเปิดงานนะครับผมก็มีการอ่าตัดเตรียมงานกันมากมายกันเลยทีเดียวนะครับเข้ามาดูนะครับอลังการมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่ละหน่วยงานนะครับก็จะจับเป็นซุ้มเป็นเต็นท์กันนะครับผมหลากหลายหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือนะครับมาตั้งเต็นท์กำลังประดับประดานะครับเต็นท์ของตนนะครับผมของหน่วยงานของตัวเองนะครับให้มีความสวยงามและเป็นที่ต้องอกต้องใจนะครับกับนักท่องเที่ยวที่มาในงานนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ทยอยกันเข้ามาตั้งเต็นท์นะนะฮะบางท่านก็เข็นรถเอามาขายของกันนะครับผมหลากหลายมากมายกันเลยทีเดียวนะครับวันนี้เป็นคืนแรกด้วยที่จะเป็นการเริ่มงานนะครับก็จะมีถึง สิบ วัน สิบ คืนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมที่มีเวลาว่างนะครับผมหรือว่าต้องการที่จะมาท่องเที่ยวนะครับตรงนี้นะครับแนะนำกันมาเลยจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวากันเลยทีเดียวนะครับมาเที่ยวกันที่กาญจนบุรีครับงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควครับสำหรับวันนี้ท่องเที่ยวไทยไปกับตะวันต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ